วันนี้ก็วันที่สิบหกคือเข้ามาครึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยวสิ้นเดือนปลายเดือนก็เป็นงาน เป็นงานใหญ่ของเรา ในวันที่สามสิบพฤษภาคม งานเปิดสามแดนโลกธาตุ ซึ่งเป็น งานที่องค์หลวงตา ได้ได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ ปฏิบัติมาเพื่อ การอุทิศบุญกุศลให้แก่เปตชนของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่องค์หลวงตาได้ได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ กระทำบำเพ็ญนั้น ให้เชื่อเชื่อมั่นได้ว่าสิ่งนั้นย่อมเป็นคุณเป็นประโยชน์ อย่างแท้จริง ในสิ่งที่องค์หลวงตาได้พาทำแล้วเพราะองค์หลวงตานั้น ท่านพาคณะศิษยานุศิษย์ทำสิ่งใดนั้น ท่านพาด้วยความเมตตา พาด้วยความกรุณา ทำด้วยความปรารถนาดี ต้องการให้ศิษยานุศิษย์ แม้ที่แม้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ตาม หรือที่ยังอยู่ก็ตามเถอะ ให้ทุกท่านทุกคนล้วนแต่ได้เป็นผู้เสวยบุญ จากการสร้าง บุญทั้งหลายเพื่อแผ่กระจายออกไปสู่เปตชนของเราเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์หลวงตา ได้นำพา บำเพ็ญมาปฏิบัติมานั้น ลูกคณะศิษยานุศิษย์จึงควรอย่างยิ่งที่จะสานต่อ ให้มันมั่นคงตลอดยาวนานไปถึง อนุชนรุ่นหลังคือลูกหลานของพวกเราสืบต่อไป เพราะกิจที่ทำนั้นล้วนแต่เป็นคุณเป็นประโยชน์เท่านั้น จะไม่มีโทษไม่มีภัยอะไรเลย ต่อผู้ที่ดำเนินหรือปฏิบัติ ถูกต้อง ตามที่องค์หลวงตาได้นำพาประพฤติปฏิบัติมา นี่ก็เหลืออีกเพียง ครึ่งเดือน เพราะฉะนั้น พวกเราคณะศิษยานุศิษย์ ที่จะร่วมงานบุญนี้เป็นบุญมหาสังฆทาน เป็นบุญมหาบังสกุล เพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้แก่เปตชนของพวกเรา เพราะแต่ละท่านแต่ละคนก็ล้วนแต่มีผู้มีพระคุณด้วยกันทั้งนั้นแหละนับตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย จนกระทั่งถึงญาติโกโหติกามิตรสหายที่มีพระคุณของเราที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้ว เราลึกถึงพระคุณของท่านทั้งหลายเหล่านั้น เราก็บำเพ็ญบุญเป็นบำเพ็ญกุศล อุทิศไปให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ทราบโดยญาณวิถีใดได้อนุโมทนาในบุญที่พวกเราได้อุทิศไปแล้วนั้น ท่านทั้งหลายเหล่านั้นย่อมมีความภูมิใจที่มีพวกเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นมิตร เป็นสหายอย่างแน่นอน แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วท่านที่ละจากเราไปนั้น ท่านก็ ย่อมมีน้ำจิตน้ำใจที่อำนวยชัยให้พวกเรา มีชีวิตดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขความเจริญตลอดไป อันนี้แหละเป็น ใจส่งถึงใจจิตส่งถึงจิต อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นในวันที่สามสิบ พฤษภาคมนี้ก็ขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์ ทั่วไปทุกท่านทุกคนได้มาร่วมงานบุญนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน ชีวิตของพวกเรานั้น มันเป็นของเปราะบางอย่างยิ่ง วันนี้ก็ได้ทำกองบุญบังสกุล ท่านท่านก็ได้เข้ามา ไปรับใช้เข้ามาทำงานอยู่ในวัด มาอย่างสม่ำเสมอ แต่ว่าถึงเวลาจากมันก็ต้องจากกันทั้งนั้นแหละเพราะจุดหมายปลายทางของพวกเราทุกท่านทุกคน ล้วนแต่มีความจากกันเป็นของธรรมดา แต่ก่อนที่จะจาก เราก็สร้างสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ขึ้นมาแม้จากไปแล้วแม้เราจากไปแล้ว <coughs> ผู้ที่เขายังอยู่เขาก็ยังระลึกถึงเรา เรายังมีความภูมิใจ ว่า ได้มีความเกี่ยวข้อง มีความใกล้ชิด หรือเป็นเครือญาติกับผู้จากไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นความเป็นอยู่ของพวกเรานั้น ไม่ใช่เพียงแค่หาใส่ปากใส่ท้อง ของตนเองเท่านั้น สิ่งที่เราหามันก็ถูกต้อง แต่จะเราอย่าลืมว่าเรามีสังคมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะมีน้ำจิตน้ำใจเผื่อแผ่สู่สังคม สู่วัดวาสู่ศาสนา นี่แหละเป็นการสร้างคุณค่าขึ้นมาในชีวิตของพวกเราอย่างแท้จริง เพราะสิ่งทุกสิ่งทุกประการบนโลกนี้ที่พวกเราเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นเราเกิดขึ้นมาจากเนื้อตัวร่อนจ้อนไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวมาสักชิ้นหนึ่งสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ก็ล้วนแต่มีอยู่แล้วบนโลก เราก็มาแสวงหาในสิ่งที่มีแล้วอยู่บนโลก เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแม้เราจะหามาด้วยความยากความลำบากขนาดไหนก็ตาม <coughs> แต่ก็ล้วนแต่เป็นของชั่วคราวไม่ยั่งยืนเลย มีคุณมีประโยชน์ ให้เป็นที่พึ่งที่อาศัย หรือหลักประกันในชีวิตของเราก็เท่าที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่เท่านั้น พอหมดลมหายใจเข้าออกแล้วเราก็วางสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น คืนสู่เจ้าของเดิมก็คือโลก ไม่มีใครสามารถแบกหามไปด้วยได้ แต่สิ่งที่เราจะแบกหามไปได้ ซึ่งเราขวนขวายแสวงหาบนโลกนี้ ก็มีแต่กองบุญกับกองบาป กองบุญนั้นก็ล้วนแต่ ส่งเสริมให้เรามีจิตใจที่เบิกบานผ่องใส มีชีวิตที่ดีงาม จนกระทั่งเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติก็เป็นภพที่ดีคติที่งามตลอดไป แต่ถ้ากองบาปมีมีแต่กดทวงชีวิตเราให้เศร้าหมองให้ขุ่นมัว ภพชาติก็เป็นภพชาติที่ต่ำทราม ลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เรามีโอกาสเกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธ เรามีหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่แม่นยำถูกต้องที่สุด เราจึงควรใฝ่ฟ้าเอาสิ่งที่มีคุณค่า ละวางสิ่งที่ไม่มีคุณค่าก็คือละวางบาป <coughs> แล้วพยายามกอบโกยสร้างบุญสะสมบุญไว้ <coughs> ชีวิตของพวกเราก็จะมีแต่ประสบแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไป จนกระทั่งเราสามารถที่มาประพฤติปฏิบัติ ชำระจิตใจของเรา ให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง นั่นแหละปรมังสุขขังที่พวกเราทุกท่านทุกคนปรารถนาต้องการ เมื่อพวกเรามีความตั้งอกตั้งใจในการขวนขวายในการประพฤติปฏิบัติแล้ว จุดหมายปลายทางของเราก็จะมีความสำเร็จสมดังความปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ